ครับต้องขอกล่าวสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับก็วันนี้ที่มีโอกาสได้มาศึกษาดูงานนำคณะ ผู้บริหารและก็ เจ้าหน้าที่ข้าราชการของเทศบาลตำบลสันผักหวานได้มาดูงานของเทศบาลเมืองแม่เหียะวันนี้ก็ รู้สึกว่าต้องขอขอบคุณท่านนายกธนวัฒน์เป็นพิเศษนะครับที่ให้โอกาสเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮาได้ให้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และก็เติมเต็มเกี่ยวกับการพัฒนาในเขตพื้นที่ของตำบลสันผักหวานเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองแม่เหียะ เป็นเทศบาลเมืองต้นแบบที่ เด่นในด้านวิวัฒนาการเทคโนโลยีในการพัฒนาในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะทางเทศบาลตำบลสันผักหวานโดยทีมงานของคณะผู้บริหารและก็บุคลากรของเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮา ก็จะนำไปต่อยอดในการพัฒนาเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเฮาเนื่องจากว่าเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเฮามีพื้นที่ที่ ต้องนำเทคโนโลยีเข้าไปพัฒนาต่อยอดแถมนักเนื่องจากว่า ในเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเฮาก็เป็นพื้นที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทเหมือนกันมีบุคลากรที่แฝงเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่เยอะ การวิธีการที่จะสื่อสาร และก็นำไปต่อยอดในการพัฒนาและก็ให้บริการกับพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเฮาก็จะได้ครอบคลุมและก็ทั่วถึง ดังนั้นทางเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮาวันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวจากวิทยากรแล้วก็บุคลากรของเทศบาลเมืองแม่เหียะเฮา ที่จะให้ความรู้กับบุคลากรของเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮา ในการนำเทคโนโลยีในการที่จะนำไปต่อยอดในการพัฒนาเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเฮา ซึ่งวันนี้ก็ ต้องขอบคุณทางท่านนายกธนวัฒน์ยอดใจที่ให้โอกาสเฮาทางเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮาซึ่งท่านนายกก็เล่าถึงประสบการณ์ในการพัฒนาในการเมืองพัฒนาเมืองแม่เหียะและก็การนำเทคโนโลยีที่นำมาพัฒนาในเขตพื้นที่เมืองแม่เหียะจนประสบความสำเร็จและก็ได้รางวัล ดังในด้านหลายๆด้านด้วยกันบอกว่ารางวัลพระปกเกล้าก็ดีและการพัฒนาในด้านอื่นๆก็ดีก็เมืองแม่เหียะก็จะเป็นเมืองต้นแบบที่ทางเทศบาลตำบลสันผักหวานเฮาจะนำไปเป็นเมืองต้นแบบและก็นำไปต่อยอดในการพัฒนาและให้บริการข้อมูลข่าวสารและก็ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาในเขตพื้นที่ในตำบลสันผักหวานต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางทีมงานของเทศบาลเมืองแม่เหียะและก็ท่านนายกธนวัฒน์ยอดใจเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับ